กินยำปลาหมึกกันจ้ะ เมื่อคืนเลิกงานมาดึก โอ้โห เหนื่อย เช้ามาทำงานบ้าน แล้วก็ จัดเนี่ยยังไม่เสร็จนะ ต้องล้างห้องน้ำอีก ยำปลาหมึก ยำปลาหมึกใส่หมูสับนิดหน่อย เป็นยังไง น่ากินไหม มา เดี๋ยวเรามาลงไม้ลงมือกินกันเลย แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บนัวนัว แซ่บแซ่บนัวนัว โทรศัพท์ก่อน ปิดเสียงโทรศัพท์ แซ่บๆนัวๆเลยนะจ๊ะ เห็นกันไหม เดี๋ยวแพทปรับกล้องนิดนึงก่อน มาเลยกินกันเลย งานนี้ต้องมีน้ำอยู่ด้วย ยายังไม่ได้กินเลย วิตามินวางอยู่นี่ กินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินวิตามิน วิตามินตอนเช้า กินยำเฉยๆ ไม่มีผักอะ่ะ ไม่ได้ไปตลาด ไม่ได้ไปซุปเปอร์หลายวันละ เดี๋ยวพฤหัส พัก2 วัน อังคารกับพุธ พฤหัสแพทก็ไปทำงานอีก ก็ดาทิชชู่ก่อน ลืม แนปเคนก่อน แนปเคนก่อน ต้องใส่ใกล้วันนั้นของเดือน อยากกินแต่ของแซ่บๆ อยากกินแต่แซ่บๆเผ็ดๆเนี่ย ปกติก็ไม่ได้อยากจนน้ำลายไหลขนาดนี้นะ อันนี้อยากแบบ <laughs> อยากกินแบบเต็มที่ ปลาหมึก มาทั้งดุ้นไม่ต้องหงไม่ต้องหั่นมา สุกเปล่าวะปลาหมึกอะ กลับมาจากทำงานมาลงวิดีโอเคเว่น สั่งให้เคเว่นทำวิดีโอไว้ ให้แม่หน่อย กลับมาก็มานั่งลงวิดีโอลูกทำ เคเว่นตื่นเช้ามาบอกแม่ ไม่ลงได้ไหม ไม่ชอบวิดีโอนั้นเลยเขาบอก มันไม่กู๊ดเลยเขาว่า เดี๋ยวทำใหม่เขาบอก <laughs> ไม่ทันแล้วแม่ลงไปแล้ว แพทก็ยังไม่ได้ดูเลยวิดีโอที่ลูกทำลงแล้วก็ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวจะไปนอนดูอยู่ ทำงานบ้านทำอะไรเสร็จก่อน <coughs> โอ้ย ฉุนพริกอ่ะ โทษที ฉุนพริก พริกแช่แข็ง มาจากเวียดนามนะไม่ใช่จากไทยหรอกส่วนใหญ่พริกแช่แข็งจะมาจากเวียดนาม คำใหญ่ๆนะ กินคำใหญ่ๆมันจะได้รสชาติ ปลาหมึก กินยำวุ้นเส้นเนี่ย พวกเครื่องไม่ค่อยได้กินนะ ไม่ได้ใส่มะเขือเทศนะเนี่ยไม่กิน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว ดูซะก่อน ตัดไปแล้วนะเส้นแต่ก็ยังยาวอยู่แต่กินเส้นยาวๆอร่อยดีกว่ากินเส้นสั้นๆไม่อร่อย เส้นเปล่า ยังไม่ได้เอาเข้าไปอ่านคอมเมนต์เลยเดี๋ยว บายบายก่อน พริกเวียดนามนี่ก็เผ็ดจริงๆนะ คงจะมาจากตระกูลบ้านเรามั้งตระกูลเดียวกัน เผ็ดมาก แต่ขึ้นชื่อว่าพริกก็เผ็ดหมดแล้วนะ เช้ามาไม่กินอะไรเลย มากินของเผ็ดจะไม่ปวดท้องเหรอเนี่ย แต่อยากกินอะ เสียงดังจ้วบดังจ้าบอะ ปลาหมึกไม่ค่อยสดเท่าไหร่ เนื้อแย่ๆ กินแต่วุ้นเส้น เป่าไหม <laughs> มันไม่ได้ร้อน <laughs> มันเผ็ด นึกว่ามันร้อน ไม่ไหว แซ่บ ปลุกน้ำเอาไปทำงานด้วยเหลือ น้ำแข็งไม่ละลายเลยอะ เก็บความเย็นดีมาก โอ้มันเผ็ดอะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง กินต่อ <laughs> เผ็ด ไอติมมะม่วงมากิน เอาปลาหมึกไปเวฟ เหมือนมันจะไม่สุก เพื่อความชัวร์รู้สึกเลยเหมือนปลาหมึกมันจะไม่สุก ไม่สุกยังไงก็ไม่รู้ อ๋อ พูดไม่ชัดอีก ไอติมมะม่วง ทำเองนะเนี่ย ไม่ใช่เชิงไอติมแบบ ก็สมูทตี้แหละ ทำให้สามีแล้วมันเหลือก็เลยไปแช่แข็งเป็นไอติมไปเลย เลย ใช้มะม่วงล้วนๆนะ ไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะ มะม่วงแช่เย็นแช่แข็ง แล้วก็ไปปั่นใส่นมใส่น้ำผึ้งหน่อย กินเป็นไอติมไปเลย มาต่อที่ยำ เอาปลาหมึกไปเวฟมา กลัวมัน เหมือนว่ามันจะไม่สุก ก็เลยเอาไปเวฟ กินต่อ กินอย่างรีบเร่งไม่ได้มันเผ็ด เผ็ดแต่ก็อยากกิน บ่นนะว่าเผ็ด แต่ก็ทำเผ็ด รู้ไหมอยากกินเผ็ดจนน้ำลายไหลอะ กลืนน้ำลายเอื้อกๆเลย อยากกินมาก อยากกินแซ่บๆเผ็ดๆ จะเลือกกินแต่วุ้นเส้นกับปลาหมึก ที่เหลือก็จะไม่กินละ กินยำวุ้นเส้นนะ ชอบกินวุ้นเส้น ก็ยังชั่วสุกอะ เมื่อกี้สงสัยปลาหมึกไม่สุก ออกไปซื้อของหน่อย พรุ่งนี้จะมีบาร์บีคิว พรุ่งนี้เพื่อนเพื่อนมาบาร์บีคิวที่หลังบ้าน นัดเพื่อนๆมาบาร์บีคิวกันหลังบ้าน ก็เลยไปซื้อของหน่อย มีเพื่อนถามใน YouTube ถามว่ากินอย่างนี้จ่ายเงินกันยังไง ใครออก หรือพี่แพทเลี้ยงอะไรไง วันที่แพทเลี้ยงก็มี เหมือนแบบ เออ วันนี้กูเลี้ยงเองนะ อะไรเงี้ย วันไหนถ้าเมื่อก็ไม่นั่นก็ ถ้านัดกินกันก็แชร์ค่าอาหารกันออก แพทจะเป็นคนไปจ่ายตลาด แล้วก็มาทำ แล้วก็เก็บค่าอาหารตามบิลน่ะ สมมุติว่าซื้อมา 60 ก็คนละ 20 อะไรอย่างเงี้ย ก็กินกัน ถ้าวันไหนแพทเลี้ยงแพทก็จะบอกว่า เออมากินข้าวกันไหมวันนี้เดี๋ยวเลี้ยงเอง ถ้าเกิดวันไหนไม่ได้ว่าจะเลี้ยงไม่ได้ว่าจะอะไรเงี้ย ก็แชร์ค่าอาหารกันออก เครื่องดื่มก็ จะดื่มอะไรก็ซื้อเข้ามา ถ้านัดกินกันนี้ก็ค่าอาหารก็แชร์กัน ถ้าไม่แชร์กันก็ ซื้อเข้ามา แล้วมาแบ่งกันกิน เขาเรียกว่า American share ง่ายๆก็คือ American share ถ้าวันไหนแพทจะเลี้ยงแพทก็บอก เออวันนี้เดี๋ยวเลี้ยงเองไม่ต้อง อารมณ์นั้นแหละ เห็นกินกันบ่อยๆเพื่อนๆอย่าสงสัยเอ้าเดี๋ยวก็กินกันอีกแล้วเดี๋ยวก็กินกันอีกแล้ว ค่าใช้จ่ายใครออก หลายคอมเมนต์ถาม แชร์กันออก American share American share ก็แชร์กันออก อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่นะมีปาตรงปาร์ตี้แชร์กันออกแล้วน่ะ แชร์ทั้งค่าอาหาร แชร์ทุกอย่าง เคยมีเห็นไหมเขาชอบเรียกว่า American share American share อารมณ์นั้นแหละ ที่นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ American share สามีแพทเขาไปกินข้าวที่ กับเพื่อนเขา เขาก็เป็นเงี้ยบางวันเขาอยากเลี้ยงเขาก็เลี้ยง บางวันเขาก็แชร์กันออก ว่าให้บัตร2ใบ เวลามาเก็บตังค์ก็จ่ายบัตรเครดิต2ใบ ต่างคนต่างจ่าย ถ้าวันไหนวันพิเศษวันอะไรเขาก็เลี้ยง ส่วนใหญ่ไปดื่มไป drink กัน ก็ต่างคนต่างจ่าย นั่นแหละเป็นที่มาของอเมริกันแชร์ <laughs> ไปดีกว่า อร่อยแซ่บมาก บ๊ายบาย โอ้ลืมกินยาเห็นยาอยู่ข้างหลัง <laughs> อยากกินยาก่อน